สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
ZAAB Today นะคะ วันนี้อยู่กับพี่กอฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับผมวันนี้เรายังมีข่าวมาฝากเยอะแยะมากมายนะฮะ เม้นพูดคุยกับเราได้ทางแฟนเพจ เก้า เอ็ม คอท นะครับ
ใช่ค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงบ่ายๆเมื่อวาน ภาพมันน่าตกใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ระเบิดในโรงงานในพื้นที่อำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องเศร้า เพราะมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ นี่แหละค่ะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นประมาณสักบ่ายสองกว่าๆนะคะ
ครับ
คนในพื้นที่ตกใจมากทั้งเสียงทั้งควันทั้งอะไรคือมันเห็นจากระยะไกลๆเลยอะค่ะ
ฮะ
หน่วยดับเพลิงในพื้นที่ใกล้ๆก็รีบมาดับเพลิงอย่างเร่งด่วนนะคะ ต่อมาช่วงเวลาสักประมาณบ่ายสามโมงตำรวจสามารถเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่ได้ อย่างที่มิวบอกว่าเป็นเรื่องเศร้ามีผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ ชื่อว่านายอานนท์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ นายวีรพลอายุ ยี่สิบห้า ปี นายชูศักดิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปี คนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ก่อนเกิดเหตุ มันมีอะไรที่เป็นต้นเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้
ครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำคนที่อยู่ในเหตุการณ์ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ค่ะ คือก่อนเกิดเหตุอะนายอานนท์เขากำลังใช้อุปกรณ์เชื่อมประกอบถังน้ำมันอยู่ในโกดัง
ฮะ
กำลังเชื่อมเชื่อมอยู่ระเบิดเลยพี่ก๊อฟ
อุ้ย
โอ้นี่ภาพด้านในนะคะ
เหรอ
ระเบิดเลยแล้วกลุ่มควันดำพวยพุ่งขึ้นไป พอมีการไปตรวจสอบต้องบอกเลยว่าจุดที่เริ่มต้นนะคะมันคือเกิดจากการซ่อมบำรุงถังน้ำมัน
มันรั่วไหม
ผิดขั้นตอน
ผิดขั้นตอน
อื ม ช่างซ่อมบำรุงอ่ะเขาทำการเชื่อมถังเก็บน้ำมันเชื้อเพลิงขนาดความจุถัง สองพัน ลิตร
ครับ
แล้วก็ใช้สำหรับบรรจุน้ำมันดีเซลนะคะแต่ยังไม่มีน้ำมัน
อืม
แต่ ไม่ได้ทำความสะอาดถังและเปิดฝาถังเพื่อเติมน้ำ
อ๋อมันเป็นแรงอัดอย่างนี้เหรออุ้ยโอ้โห
ใช่ เลยทำให้เกิดแรงอัดและระเบิด
อุ้ย
เนื่องจากว่าระหว่างที่ดำเนินการเชื่อมมันมีประกายไฟด้วย
ครับ
นี่แหละค่ะคือต้นเหตุของเหตุการณ์นี้ สำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรีตรวจสอบแล้วนะคะก็เลยให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุแรกๆเนี่ยคนตกใจว่าถังแก๊สระเบิดถังแก๊สระเบิด
เออ
จริงๆแล้วเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ถังแก๊สระเบิดนะคะแล้วก็ไม่ได้มีเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่รุนแรงแต่ถังน้ำมันน่ะมีการบำรุงซ่อมแซมผิดขั้นตอน มันก็เลยมีแรงอัด
ก็คือถังน้ำมันที่ไม่มีน้ำมันอยู่ระเบิด
ไม่มีน้ำมัน ใช่ ถ้ามีน้ำมันนะ
นั่นน่ะสิ
อันตรายกว่านี้ค่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็สถานที่นี้นะคะ ไม่เข้าข่ายการประกอบกิจการควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงตามพระราชบัญญัติควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สำนักงานพลังงานจังหวัดก็ได้ประสานแจ้งอุตสาหกรรมจังหวัดให้มาดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายด้วยนะคะ
ครับ
ก็ประกอบกิจการโดยไม่ได้มีใบอนุญาต
อืม
อืม
โอ้โห น่ากลัวมากอะ
น่ากลัวค่ะ ขนาดแบบเราเห็นภาพไกลๆ เห็นควันเห็นอะไรเนาะ
ใช่
มันคือไม่ได้มีน้ำมันอยู่ในถังนะ
แล้วเมื่อกี้ภาพไอ้ตอนที่มันมีควันพวยพุ่งมา ด้านข้างมันก็เป็นบ้านใช่ไหม
ใช่
เป็นแหล่งชุมชนด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ บ้านคนเยอะเลย อื
โอ้โห
ม
เออ อ่ะผมพาไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราฮะ มีเรื่องราวที่ถือว่าแปลก
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นกับเด็ก
อืม
มีเด็กคนหนึ่งครับ เข้าไปซื้อของในร้านนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยกำลังจะยื่นเงินคุณผู้ชมครับ จ่ายเงิน มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วก็หยิบแบงค์ของน้องไป
อืม
แล้วก็บอกว่า เดี๋ยวจ่ายให้
อืม
จากนั้นหัวเราะออกมา เฮ้ย เด็กจะรู้สึกยังไงอะ
มาไถเงินเด็ก
ว่าแปลกไหม
ค่ะ
ทำไปเพื่ออะไรอะฮะ เอ้า ลองชมภาพก่อนครับ
อยากกินเป๊ปซี่ฟรีป่ะ อยากกินป่ะ แล้วจ่ายนะ กินเปล่า ทำไม ยึดเลยแบงค์ร้อยอ่ะ เดี๋ยวนะจ่ายให้ เออ เอาไหม เจ็บใจเหรอ โอเคเนาะ
คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะ แปลกไหม ปกติไหมฮะ ไปบอกเด็กเอาแบงค์ร้อยมา
น่ากลัว
เดี๋ยวจ่ายให้ เสร็จแล้วก็มองหน้าเด็ก ยักคิ้ว ยักคิ้ว แล้วก็หัวเราะ
แล้วไปลูบหงลูบหัวเด็ก
เหมือนจะเอ็นดู เฮ้ย
หยิบเงินเด็ก
เนี่ย
แล้วก็ไปจ่ายเงินให้
และแบงค์ร้อยนี่เข้ากระเป๋าเข้าไปใช่ไหม งงไหมอะ คือเด็กซื้อของแค่นั้นในถุงอะ มันต้องได้ตังค์ทอนไง
เออ ใช่
สุดท้ายเด็กออกไปบอกคุณแม่ครับ คุณแม่ขับรถกระบะรออยู่หน้าร้าน คุณแม่ก็เข้ามาเคลียร์ดิเฮ้ย
ค่ะ
คุณทำอะไรลงไปอ่ะ สุดท้ายก็มีวิวาทะกัน ทะเลาะกันนะครับ ทางผู้ชายนี้ก็บอกเดี๋ยวจะคืนเงินให้
อืม
คุณแม่ก็ไม่ยอมอ่ะ เออ ทำงี้ได้ไงอ่ะ แล้วเด็กจะรู้สึกยังไงอ่ะ เป็นเราอ่ะ เป็นมิวมิวเจออย่างเงี้ย มิวคิดยังไง
สงสารเด็ก แล้วผู้ชายดูหน้าตาหลอนๆยังไงก็ไม่รู้อะ
ใช่ไหมล่ะ สุดท้ายคุณแม่นะครับไปแจ้งความที่สภ.ท่าตะเกียบฮะแล้วก็หลักฐานไปให้ตำรวจดู ตำรวจก็ไปตามหนุ่มคนนี้มาไปเจอที่บ้านเทพประธานตำบลคลองตะเกรก อำเภอท่าตะเกียบนะครับแล้วก็จังหวัดฉะเชิงเทรา ไปถึงปุ๊บเนี่ยไปเจอน้า ของผู้ชายคนนี้ คุณน้าเขาก็ไหว้ฮะไหว้ขอว่าแบบ ไม่ดำเนินคดี กับผู้ชายคนนี้ได้ไหม
อืม
ถือว่าสงสารละกันนะเพราะว่าที่บ้านเนี่ย มีคุณยายอยู่คุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้
อืม
ถ้าหากว่าจับคนนี้ไปติดคุกอ่ะ ไม่มีคนดูแลคุณยาย แต่ว่าคุณแม่ของเด็กไม่ยอมครับ
ค่ะ
คุณแม่บอกว่าไม่ได้ เรื่องนี้มันต้องถึงที่สุด เพราะว่าถ้าหากว่าหนุ่มคนนี้ไปทำกับเด็กคนอื่นอีกล่ะลำพังลูกตัวเองอ่ะเนี่ยกลับมาจิตก็แบบกลัวแล้วหลอนแล้วว่า ถ้าไปทำกับคนอื่นอีกล่ะคุณแม่ไม่ยอมนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องรวบตัวไปขึ้นรถกระบะไปตามที่เห็นนั่นแหละ
อืม
เฮ้ยแบบนึกนึกถึงใจเด็กสิมาเจอแบบเนี้ย
จริง เด็กก็ทำตัวไม่ถูก แล้วเด็กก็ดูกลัวมาก
ใช่
แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง แล้วผู้ชายที่ก่อเหตุยืนมองจ้องยิ้ม น่ากลัวนะคะ ลักษณะแบบเนี้ย
ด้วยความเคารพนะไม่ไม่รู้แบบเขาหลอนหรืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ถูกไหม
สงสัยแบบนั้นเหมือนกันน่ะ
โอ้ แล้วเนี่ย ถ้าหากว่าคุณแม่เด็กไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ เด็กถือถุง ของกลับบ้านนะแล้วบอกแม่ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ
อืม
โอ้โหคนเป็นใจเป็นแม่ มันผ่านมาไม่รู้กี่นาทีเป็นชั่วโมงกว่าลูกฉันจะกลับมา
ค่ะ เออ ก็ต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะนี่คือมีพฤติกรรมแบบนี้กับเด็กไม่ได้ แล้วเรื่องแบบเนี้ยมันฝังใจเด็กอะ
ใช
เด็กจะกลัวไปตลอดเลยนะ
่ จริงๆเนี่ยถึงบอกถ้าหากว่าเราเป็นเด็กอะนึกถึงใจเด็กอะครับ
ค่ะ อืม แล้วคลิปเนี้ยมิ้วไปอ่านคอมเมนต์คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าแล้วคนขายที่ร้านเขาเห็นเหตุการณ์หรือเปล่า
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่ใช่เหรอยังรับเงินอยู่เลยอะ
แล้วทำไมเขาไม่ช่วยเหลือเด็กตั้งแต่ต้น แต่มีคนมาตอบนะพี่ก๊อฟมีคนมาตอบว่าเขาไม่เห็น
ว่า ก็เขารับเงินอยู่
มีคนมาตอบแทนบอกว่าคน
เนี่ยหยิบขวดอยู่ด้วยอ่ะ
บอกคนขายไม่เห็น ก็ผู้ปกครองเด็กมาบอกว่าเกิดเรื่องแบบนี้ คนขายก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เลยรู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อ้าวก็เนี่ยหยิบขวดหยิบ หรือคนขายคิดว่ามาด้วยกันไหม
คนขายเขาบอกคนขายไม่เห็นจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เห็นตอนหยิบแบงค์ร้อย ขอดูคลิปอีกทีสิอ่ะไหนวิเคราะห์กันหน่อยที่คนขายน่าจะเห็นตอนหยิบแบงค์ร้อยไหม อ่ะอะไรคุยอยู่เนาะ
คือปีก็ โอเคครับ แล้วกันนะ
อ่าหยิบของใส่ถุงหยิบของใส่ถุง
จริงเปล่า
เมื่อกี้บอก เก็บตังทอน
ไม่ ยึดเลยแบงค์ร้อยอ่ะ เดี๋ยวเราจ่ายให้ เออเอาไหม
อ่ะเอาจริงจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เขาหยิบแบงค์ร้อยก็
ใช่แล้วก็พูดด้วย
คือไม่ใช่งานงี้นะครับเดี๋ยวจะหาว่าขยี้คนขายคือเราแค่อยากจะทักเพราะว่าเราอยากให้ช่วยกันดูแลสังคม
ถูกต้อง
ไม่อยากให้มองข้ามไม่อยากให้มองผ่าน
ใช่บางทีถ้าเกิดคนขายเห็นว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่างน้อยนะก็เรียกเด็กเข้ามาข้างใน
ใช่ไหม
จูงมือเด็กเข้ามาหลังเคาน์เตอร์หรืออะไรก็ได้ช่วยปกป้องเด็กนิดนึง
จริงๆนะฮะด้วยความเคารพจริงๆคือแบบ เด็กอ่ะ
เด็กใช่ค่ะ
ต้องช่วยอะครับ
คนขายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเราเห็นแค่แขนเนาะ
ไม่รู้ละแต่ผมผมแค่รู้สึกว่าต่อให้เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ต้องช่วยอะ
<laughs> หรือหรือเขากลัวด้วยหรือเปล่า
แต่ข้างหน้านี่คือเด็กเลยนะ
จริงสังคมต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันสอดส่องดูแลแล้วก็อะไรที่เราช่วยได้เหตุการณ์เฉพาะหน้ามันต้องช่วย
เนาะ จริงๆไม่ได้อยากขยี้เลยแต่แบบอยากให้ช่วยกันดูแลสังคมจริงๆคืออย่างนี้ฮะอยากให้นึกว่าถ้าเป็นลูกหลานคุณน่ะ
มิวดูคลิปเนี้ยมิวนึกในใจเลยว่าถ้าเป็นลูกชายมิวอะ
ใช่ไหม
แล้วโดนแบบเนี้ยโอ้โห ไม่ได้ เนี่ยดีแล้วที่ผู้ปกครองของเด็กยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดจะดำเนินคดี
อืม
อืม
เออ
อ่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
มาดูเรื่องของกระจกเครียดเราเคยนำเสนอข่าวนี้อยู่หลายครั้ง
ใช่
ที่อยู่ดีๆกระจกแตกเลย
โอ้
เป็นภาวะกระจกเครียดไม่ใช่ว่าไม่มีสาเหตุมันมีสาเหตุของมันแล้วมันเกิดขึ้นกับกระจกประเภทนี้
ครับ อืม
คุณผู้ชมลองดูคลิปนี้น่าตกใจมากค่ะ
อุ้ย อุ้ยตกใจ
เนี่ยพี่ก๊อฟ
ตกใจเลยอะ โอ้โห
แล้วผู้หญิงท่านนี้คือหยุดนิ่งเราไม่ได้ฟรีซภาพนะคะเธอหยุดนิ่งเพราะเธอขยับไม่ได้เธอกลัวตกใจด้วย
เออ
นี่คนก็ค่อยๆเข้าไปช่วยเข้าไปช่วยแบบนี้ค่ะ
ครับ มันเป็นอาการเหมือนเป็นเป็นช็อกนิดๆนะ
ช็อกค่ะ
ถูกไหม
เนี่ย
ดูสิเนี่ยเนี่ยไม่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 กล้าขยับตัวเลยอะ
เธอได้แต่ยืนนิ่งทำอะไรไม่ถูก คลิปนี้นะคะลูกสาวของผู้เสียหายส่งเรื่องไปที่เพจเจ๊ม้อย
ครับ
วี พลัส เพื่อขอความเป็นธรรมจังหวะเปิดประตูปุ๊บ
โอ้โห โอ้
เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งสิงหาคม
ครับ
คุณแม่บาดเจ็บ เอ็นนิ้วโป้งขาด
โอ้มันลงมาบาดเลยใช่ไหม
แต่ไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากเจ้าของตึกเลย
อ้าว
ลูกสาวคนเจ็บบอกว่าตอนนี้อาการแม่ดีขึ้น แต่ต้องใส่เฝือกดามนิ้ว เรื่องการเยียวยามีตัวแทนของตึกติดต่อมาเพื่อรับผิดชอบ
ครับ
ก็ได้แต่หวังว่าจะได้รับการเยียวยาตามความเหมาะสม
อืม
ตอนนี้ประกันจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ แต่มันมีค่าอื่นๆอีกไงคะพี่ก๊อฟ
ฮะ
ค่าทำแผลระยะยาวต้องทำความสะอาดล้างแผลใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ไหนจะค่ากายภาพไม่รู้ว่านิ้วจะใช้งานได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
ถูก เพราะเอ็นใช่ไหมที่มีปัญหา
ถูกต้อง
โอ้
เอ็นขาด เอ็นนิ้วขาด
มันต้องกายภาพ นี่ยังไม่คุยถึงเรื่องจิตใจอีกนะ
ใช่ โห
อุ๊ย จริงเหรอ เจ้าของตึกยังไม่ติดต่อไปอีกเหรอ
ขนลุกเลยอ่ะ มีข้อมูลจากอาจารย์เจตนะคะอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์บอกว่า
หือ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจารย์ใช้คำว่าไม่ใช่เรื่องแปลก กระจกประเภทนี้เรียกว่า temper glass
ครับ
เวลาแตกเศษกระจกจะเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนเมล็ดข้าวโพด มันไม่คม
ฮะ
อาการแบบนี้เรียกว่ากระจกแตกแบบไร้สาเหตุ แต่จริงๆแล้วมันมีสาเหตุ
ครับ
มันอาจจะเกิดจากการติดตั้งค่ะ เช่น ขอบบิ่น
อืม
มีรอยร้าว
ไขน็อตแน่น
กรอบกระจกแน่นเกินไป
อืม
ทำให้กระจกเครียด ไปโดนความร้อน ไปโดนความเย็น ไปโดนลม
ครับ
กระจกทนไม่ไหว
อืม
ไม่ต้องมีใครไปโดน มันก็แตกได้เอง
อืม
แต่อันเนี้ยจังหวะที่ผู้เสียหายกำลังจะเปิดประตู
มันพอดีเป๊ะเลยอะ
ใช่ค่ะ
ประจวบเหมาะอะเนาะ
อืม เป็นที่ทำงาน
โอ้โฮ น่ากลัวมากอะ
อื ม
คือมัน มันมีการได้รับบาดเจ็บด้วยไง มันต้องมีการดูแลอะ ต้องเยียวยาอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็คงตกใจด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่ากระจกที่เหลืออยู่อ่ะ มันจะแตกอีกไหมใกล้ๆกันอ่ะ
ใช่ คือถึงบอกว่า คือถ้าหาก ถ้าหากว่าไม่ได้ตกใจมากอะ อย่างน้อยต้องกล้าขยับตัวนะ นี่คือ
ใช่
โอ้โฮ แทบจะ panic อยู่แล้วอะ
โอ้ เป็นเราเนาะก็ช็อกเนาะ
เออ
เนี่ยเป็นที่ทำงานของเธอนะคะ ก็ได้แต่ติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวจะชดเชยเยียวยาแต่ก็ยังไม่ได้แบบชดเชยเยียวยาอย่างเต็มที่
ฮะ อืม
โอ้ยบางทีมัน
เอาไปดูแลกันหน่อยครับ ไปดูแลกันหน่อย
มันมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดแบบนี้เนาะในชีวิตคนเนาะ
เนาะ โอ้ น่ากลัวจังเลยอะ
ค่ะ
เชื่อไหม ช่วงเนี้ยคนจะต้องหลอนอะ เวลาเจออย่างเงี้ย จะแบบ
จริง
เอ๊ะ ยังไง มันไม่ มันไม่กล้า มันไม่กล้าจะเปิดอะ
อืม
เออ เอาไปข่าวนี้สักนิดนึงนะฮะ วันนี้เวลาค่อนข้างจะมีน้อยเนาะ
ค่ะ
เออ อ่ะ ไปดูไรเดอร์ท่านนี้หน่อย กำลังเป็นไวรัลเลยนะฮะ ไรเดอร์ท่านนี้ครับ ก็รับลูกค้ามา เสร็จแล้วลูกค้าขึ้นมาปั๊บ ก็ซ้อนข้างหลังนะ
อืม
ซ้อนข้างหลัง เข้าใจได้นะ เวลาคนเรากลัว มันก็อาจจะมี
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะ มันต้องจับข้างหลังไหมเหรอ มันจะมีเหล็กๆอยู่เนาะ
ใช่ใช่
ตรงมอเตอร์ไซค์
ใช่
หรือไม่ก็เกาะเบาะ
ใช
อ่ะเกาะเบาะ
่
หรือเต็มที่ก็จะแบบนั่งเกร็ง
จับ
พยุงตัว
ขออนุญาตจับเอว จับเสื้อพี่คนขับ
อ่าไปไปจนถึง
นิดหนึ่ง อันนี้คือเต็มที่แล้ว
สุดท้ายนะ
อันนี้คือเต็มที่แล้ว ขออนุญาต
ขอจิกเสื้อหน่อย
<chuckles> จิกเสื้อนิดหนึ่ง
ขอจิกเสื้อหน่อยหรือบางคนกลัวจริงๆนะหรืออายุเยอะ
ค่ะ
หลานเอ้ย
ค่ะ
ยายขอโอบไว้หน่อยอันนี้เข้าใจได้
อาอันนี้เข้าใจได้
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ฮะ คนที่ซ้อนเนี่ยครับเป็นผู้ชาย แล้วก็จะให้ไปส่ง ไปดูภาพเลยดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้น คุณผู้ชมดูภาพเอานะ ผมจะไม่พากให้เสียอรรถรสนะ เออคุณผู้ชม
ให้สังเกตที่มือนะคะ
ใช่ใช่ใช่เออดูไว้นะฮะอันน่ะนั่นนั่นแหละครับอันแน่เริ่มมีนิ้วเขี่ยนะ นิ้วโป้งมีเขี่ยนะครับ อ่าหลังจากนั้นมือ หมดแรงหรือเปล่ามิ้ว
อ้าว มือลงต่ำ
มือตก
<chuckles>
มือตกนะไม่มีแรงพี่ไรเดอร์ก็มาดึงมือออกอะนะเขาอาจจะไม่รู้ตัวไงเขาอาจจะกลัวเออเอองั้นดึงมือออกดึงมือออกอ่ะแล้วเราก็ขี่ต่อไปจะได้ไปส่งเขาอ้าว
อ้าว มันมาอีกแล้ว
ภาพซ้ำเปล่า ภาพซ้ำเปล่า เอ๊ะ เอออะไรยังไงสุดท้ายถึงที่หมายปั๊บจ่ายเงินกันตามระเบียบ เนี่ยฮะแต่ว่าที่เสื้อยืดที่น้องคนนี้ใส่อยู่เนี่ยจริงๆแล้วเห็นนะเห็นตัวย่อของสถาบันเลยแหละ
ค่ะ
นะครับนี่ก็เบลอไว้ให้ไรเดอร์เอามาโพสต์เลยฮะ โพสต์เลยครับ บอกว่าอืม ไม่น่ารักเลยนะครับ ดีนะที่เป็นผม
อืม
ความหมายคือถ้าเป็นคนอื่น เผลอๆร่างกายอยากปะทะไปแล้ว
อื
ถูกไหมคือข่องแบบนี้มัน
มใช
แหมโทษนะคุณผู้ชม จับเล่นไม่ได้ ไม่ได้ เสียมารยาทถูกไหม
แล้วแล้วคือจับไปตลอดทางจนถึงที่หมายปลายทาง อย่างเงี้ยเหรอคะ?
<laughs> ผมคลิปเต็มไม่เห็นไงเห็นแค่นี้แต่ประเด็นคือเขาอุตส่าห์ดึงเอามือออกแล้ว
เออ ยังจะดื้อ
เมียว
<laughs>
เมียวจะคำว่ายังจะดื้อเหรอ
มือมันดื้อ <chuckles> มือมันหมดแรง
คือสมองสู้ร่างกายไม่ได้
<chuckles>
ร่างกายมันฝืน
เออ
เนี่ยฮะเขาก็มาโพสต์นะฮะคนก็บอกโอ้ คือไม่ควรทำ
ค่ะ
ไม่เหมาะอย่างยิ่งเสียมารยาท แล้วก็บางคนบอกเอาจริงแจ้งความได้นะแจ้งมหาลัยได้นะ
ใช่ ใช่ มันอนาจาร อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ คือมัน เนี่ยเอาผมดูภาพสิ
เออ
มันเหมาะมันควรไหมล่ะครับมัน มันไม่ควรทำ มันไม่ควรทำไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็เถอะ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมอ่ะแหม ภาษาทั่วไปนะ ของสงวน
อา ใช่
ของสงวนฮะ ของสงวนหมายความว่าแตะต้องไม่ได้
อืม
มือจะไหลลงไปแบบนั้นก็ไม่ได้
ค่ะ
แถมเขาดึงออกแล้วยังจะไหลลงไปซ้ำยิ่งไม่ได้ฮะ
ถ้าไปเจอไรเดอร์ที่แบบเนาะ อารมณ์ร้อนนิดหนึ่งเนาะ
นี่ไง
จอดไล่ลง
โอ้โห
เผลอ ๆ มีเรื่องมีราวกันอีก
นั่นแหละ ที่กลัว โอ้โหไม่ได้เนี่ยเริ่มแบบนิ้วเขี่ยที่บอกแล้วนั่นน่ะ เนี่ยมาจับแล้วก็นิ้วอย่างเงี้ย เออ มิว มิว
โอ้ยเห็นใจไรเดอร์
จริงสงสารไรเดอร์
ก็วันวันพันกว่าเรื่องจริงๆเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ
ถูกไหม แล้วเจอลูกค้าเงี้ยแต่บางที เขาก็คงนึกในใจนะใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เป็นอาชีพเราอ่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะจบจบไปอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเรียกไปไกลๆทำไงพี่ก๊อฟ ต้องใช้เวลาเดินทางสักชั่วโมงหนึ่งเงี้ย
มันอยู่ที่ว่าลูกค้าเขามีแรงพยุงมือแค่ไหนต่างหาก
โถ
เออไม่ทำนะไม่ทำนะฮะไม่ควรทำนะครับ
อืม ค่ะเอาคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมาดูเรื่องราวที่น่าสนใจตรงนี้กันสักหน่อยค่ะทางสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานได้เดินหน้าผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยไปทั่วประเทศเลยนะคะจากภาคอีสานสู่ภาคเหนือและล่าสุดที่ภาคใต้ค่ะกับการจัดงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาประจำปี
เออ ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโดยมีเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดงานเมื่อวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะ นายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบหมายให้นายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดงานนะคะ เป็นงานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยในส่วนภูมิภาคจังหวัดสงขลาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลาจังหวัดสงขลาเพื่อผลักดันให้เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งยังเผชิญความเสี่ยงในหลายมิติเลยนะคะโดยมีนายจิรวัฒน์มณีโชติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลานายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานหรือสสปทพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสงขลาร่วมให้การต้อนรับค่ะ โดยนายสุรสิทธิ์ได้กล่าวภายในงานว่ากระทรวงแรงงานให้ความสำคัญกับการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงานอย่างยั่งยืนในทุกภาคส่วนของประเทศโดยมุ่งเน้นการลดอุบัติเหตุและโรคจากการทำงานในทุกประเภทกิจการนะคะไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมเกษตรกรรมหรือแรงงานนอกระบบ การจัดงานในครั้งนี้จึงเป็นนกลไกสำคัญค่ะในการเผยแพร่องค์ความรู้ส่งเสริมและยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยให้เกิดขึ้นอย่างทั่วถึงและต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมคะทางด้านนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ผู้อำนวยการสสปทบอกว่าภาคใต้ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีความท้าทายด้านความปลอดภัยในการทำงานค่ะโดยเฉพาะในกลุ่มแรงงานประมงและโรงงานยางพาราหากแรงงานไม่ได้รับการคุ้มครองหรือเข้าถึงระบบความปลอดภัยอย่างเหมาะสมย่อมส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
สำหรับสสปทเองนะครับได้เดินหน้าขับเคลื่อนในโครงการ Zero Accident Campaign นะครับอย่างต่อเนื่องในทุกภูมิภาคส่งผลให้สถานประกอบกิจการจำนวนมากครับสามารถลดสถิติอุบัติเหตุจากการทำงานลงได้อย่างมีนัยสำคัญโดยในพื้นที่ภาคใต้เองนะครับก็มีสถานประกอบกิจการจำนวนมากที่เข้าร่วมโครงการอย่างแข็งขันสะท้อนถึงเจตนารมณ์ร่วมกันครับในการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้อย่างรากลึก การจัดงานครั้งนี้ฮะไม่เพียงแต่มีการบรรยายเชิงวิชาการจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับแต่ยังมีการแสดงนิทรรศการและการสาธิตอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยกิจกรรมแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อเสริมสร้างระบบความปลอดภัยอย่างยั่งยืนและรองรับครับการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคตอีกด้วยครับ
กระทรวงแรงงานเนี่ยก็ต้องอาศัยในภาคพื้นพื้นที่นะครับสถานประกอบการภาคราชการในพื้นที่เนี่ยได้ร่วมมือร่วมไม้กันในการดำเนินงาน แล้วก็เอ่อเรียกว่าใช้ทรัพยากรใช้เพิ่มพูนองค์ความรู้เนี่ยนะครับ สร้างความตระหนักในเรื่องเหล่านี้ให้มากขึ้น แล้วก็ทำยังไงที่จะทำให้สถานประกอบการเนี่ยนะครับมีความปลอดภัยเป็นศูนย์ ซึ่งจะก้าวไปสู่วัฒนธรรมความปลอดภัยให้เต็มที่มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือทางกระทรวงแรงงานนั้นเราเราพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
เอาละครับพักสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาครับ
ค่ะ